สวัสดีครับ ฝนตกหนักติดต่อเนื่องกันมาเลยนะครับ วันนี้ตกหนักอีกแล้วนะครับ ที่นะครับวัดสิงห์นะครับ วังหมันนะครับ ทุเรียนเล็กนะครับ ทุเรียนนะครับที่ยกโคกทุกท่านปลูกไว้นะครับ ฝนตกแบบนี้นะครับ ถ้าตกแบบนี้เหมือนกับผมก็นะครับ แนะนำให้ดูนะครับ ที่ยกโคกไว้แนะนำให้ดูรอบโคกของเราด้านล่างนะครับ ว่านะครับมีน้ำไหมนะครับ น้ำขังไหมนะครับ พยายามดูนะครับ พยายามดูนะนี่ครับ ฝนตก เดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับของผมเองก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าขังนะครับ เนี่ยแบบนี้ก็ต้องพยายามให้ออกไปนะครับ เพราะว่ารากเขาบางทีเนี่ย นะครับ อยู่บนโคกไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารากเขาลงมาหากินด้านล่างโคกแล้วอย่างเงี้ยครับ ถ้ายาวมาแล้วนะครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ถึงจะมีโคกแล้วก็ต้องดูด้วยนะครับ ให้น้ำตกลงมาแล้วให้ไหลนะครับ ลงไปได้สะดวกนะครับ นี่ผมพยายามทำโคกขึ้นมาเห็นไหมครับ ให้ไหลลงสะดวกนะครับ แต่ก็ยังมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ถ้าท่านใดดูนะครับว่า ปลูกแล้วนะครับ ทุเรียนปลูกแล้วมันมีน้ำขังนะครับ มีน้ำ รอบๆโคกเรามันมีเป็นแอ่งก็พยายามทำให้ไม่ให้มันเป็นแอ่งให้น้ำมาไหลหนีไปนะครับ ถ้าเป็นแอ่งนะครับ โอกาสที่ทุเรียนเราจะไม่รอดก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าทุเรียนเขาไม่ชอบเลยนะครับ เรื่องน้ำมาขังที่รากเขานะครับ ยกโคกแล้วก็ต้องระวังคอยดูเขานะครับ เพราะว่า ฝนช่วงนี้ตกมากนะครับ ดินข้างล่างอิ่มตัวนะครับ ไม่ซึมซับแล้วเพราะว่าน้ำฉ่ำไปหมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นนานๆตกทีก็ไม่เท่าไหร่นะครับ นี่ตกโอ้โหช่วงนี้มา 3-4 วันติดนะครับ ช่วงนี้ 3-4 วันติดนี่ผมเพิ่งเห็นแดดออกมาเช้าผมเพิ่งกบโคลนเข้าไปหน่อยนึงนะครับ ดู ตกอีกแล้วนะครับ เนี่ยเพิ่งหยุดนะครับเพิ่งเบานะครับเพิ่งเบา นะครับ ทุเรียนเบอร์หนึ่งเลยนะครับ ทุเรียนเบอร์หนึ่งเลยอย่าให้น้ำขังอย่างที่บอกยกโคกก็ต้องระวังนะครับ แล้วก็ มะละกอนะครับมะละกอด้วยนะครับ ฝากถึงมะละกอด้วยมะละกอก็เหมือนกัน นะครับ ใครปลูกมะละกอดูด้วยนะครับ เนี่ยแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องเอาน้ำออกนะครับ ไม่ได้เลยนะครับมะละกอเนี่ยไม่ชอบเลยจะมาขังอยู่นานๆไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ขนุน ก็ห้ามนะครับ ก็อันนี้นำมาฝากนะครับของผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องมีการนำทำรางให้ลงไปด้านล่างนู้นนะครับนู่น นะครับ นี่ผมทำโคก ชั้นที่2เลยนะครับ ชั้นแรกเนี่ยขุดขึ้นมาทำโคกไว้เนี่ยครับ แล้วก็ปลูกทุเรียนก็ยกโคกขึ้นมาอีกนะครับ เพื่อป้องกันน้ำเลยนะครับ นี่ก็ยังมีครับขอบขอบโคกบางทีเราลดน้ำแล้วเขาซึม น้ำเขาซึมน้ำเขาลงนะครับ แล้วดินขอบโคกอ่ะมันซุดนะครับ เวลาฝนตกเราลดน้ำมันก็ไหลจากโคกลงมาพอขอบมันโคกมันซุดมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแอ่งอยู่นะครับ อย่างฝนตกเนี่ยเป็นแอ่งน้ำก็จะมาขังนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับทำทางระบายหรือว่าไม่งั้นก็ทำดินให้มันสไลด์อย่างนี้ slope อย่างนี้ให้น้ำไหลลงไปสบายใจกว่านะครับ อย่าไปเสี่ยงเลยนะครับบางทีทุเรียนเราปลูกมา เราเลี้ยงดูเราดูแลเขามานานแล้วนะครับ จะมาแย่เพราะว่าน้ำขังน้ำฝนที่ตกเยอะๆอย่างนี้ก็ ไม่เหมาะครับไม่เหมาะเพราะว่าเราก็ดูแลเข้ามาในระยะหนึ่งแล้วของผมก็กำลังจะงามเลยนะครับ นะหมอนทองนะ ครับนี่ครับก็ฝากไว้นะครับ ฝนตกเยอะๆอย่างนี้นะ ฝากไว้ด้วยนะครับเนี่ย นะครับ ฝากไว้ด้วยน้ำแบบนี้นะครับ พยายามนะครับทำให้ออกไปนะครับ ไม่ต้องให้ขังเลย นะครับ ทุกปลูกทุเรียนแนะนำเลยครับ คือว่าเน้นเลยนะครับ ไม่ให้ขังเลยนะครับ จะเป็นขอบโคกด้านล่างโคกใกล้โคกไม่ให้ขังเลยครับ ให้น้ำไหลออกไปให้หมดตกแล้วก็ต้องไม่มีน้ำขังแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำออกนะครับ ครับก็ฝากพี่น้องเท่านี้นะครับ ทุเรียนฝนตกหนักๆนะครับ น้ำขังขอบโคกก็ต้องระวังนะครับ ครับชอบฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยครับ นะครับ ดูครับมาอีกแล้วนู่นครับโอ้โหเห็นไหมครับ ไม่ได้เลยนะครับ ต้องคอยดูนะครับนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็นะครับ เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากแชร์ให้พี่น้องรู้ด้วยนะครับ จะได้มีข้อมูลนะครับ จะได้ทราบข้อมูลอย่างเงี้ยมือใหม่ก็จะได้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ